เป็นของหวานใช่ไหม
มันรสชาติ
เฮ้ยมันตีทำไมล่ะ
ไม่ให้เมียหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
งอ
อ๋อไม่ก่อน
แตกได้ไหม
แปด
แตก
แตก
อ๋อ
เป้าสวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่ชปาร์ Parkmalody นะครับผมและนี่ก็คือเกม
ไม่รู้มึงเจ้าของช่องมึงยังไม่รู้เลยว่าเกมอะไร
เห็ดบ้านชื่อเกมเห็ดบ้านอ่านไม่ออกอ่ะหลักการมันมีง่ายคือให้เราใส่นี้คือสมมติว่าเราเล่นกันในหมวดสัตว์ใช่ไหมป้าก็จะมีที่ถามทุกคนว่าฉันมีขาหรือเปล่าฉันมีขาสองข้างหรือเปล่าทุกคนก็ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ผมว่าจะให้คนละ3เหรียญถ้าเราทายของตัวเองถูกอ่ะเราจะได้เหรียญของทุกคนเอาไปแบ่งกันคนละ3เราจะเริ่มกันในหมวดของอะไรก่อนอยากรู้ไหมอะไรไม่ช่างแม่ง
ให้กายสามอัน
เอาหมด
เอาเลยเอ้ยแม่เอ้ยแม่
ค่อยแบ่งกัน
เออ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ก็เออ
ปากไม่ดี
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ กะจะเอาหมดเลยไง
ปากไม่ดีเป็นสีกับปาก
เออ
ฮะ
มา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 
ป้าจะไม่พูดแล้วนะ
เออ เออ
มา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 
เออ
ตัดออกไปกูจะด่าพ่อมึง
เออ
อ่ะ
ยังไม่ทันทำไมเลยเอาละ
เปาอันนี้
อ่า
อันนี้ใส่บ้างหน่อยมาเริ่มจากป้าก่อน ผมเป็นผักใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขียว
เป็นขนมขบเคี้ยวใช่ไหม
เป็นขนมแหละแต่ไม่เคี้ยว
ไม่ ไม่เคี้ยว
มันก็ไม่เชิงขนมอ่ะมันก็
ไม่เคี้ยว
มันก็ไม่เคี้ยวอ่ะ
ไม่เคี้ยวจะคืนได้เหรอ
คำว่าขบเคี้ยวมันต้องแบบกรุบกรอบ
เออนั่นแหละ
อ่ะไม่ป่ะ
ออกมาเลย
ไม่เอาอะไรป่ะ
นิ่มไหม
ไม่นิ่ม
ไม่นิ่ม
เป็นผักใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นผักเฮ้ยคุณมาถูกทางว่ะอากาย
ใช่
เป็นผลไม้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นผลไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรวะ
ก็แต่ว่า
กูจะรู้ไหมเนี่ย
คุกกี้ป่ะ
อันนี้คือตอบเลยเหรอ
ไม่ใช่ไหมคล้ายๆเป็นขนมคุกกี้อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่นิ่ม เป็นของหวานไหม
อืม
ไม่
ใช่
ไม่ใช่
สีเหลืองใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นของหวานใช่ไหม
มันรสชาติ
เฮ้ยมันตีทำไมล่ะ อย่าตีตามดิ
รสชาติมันก็ไม่ได้หวานนะแต่มันก็แบบ
แต่ทำขนมได้
มันอะไรเงี้ยแบบให้คนทำขนมอ่ะ
เออ ใช่เฮ้ยไปอธิบายเยอะดิ
ได้ได้ได้ผักก็ไม่ใช่ผลไม้ก็ไม่ใช่เอาไปประกอบอาหารไหมหรือว่ากินสดๆเลย
มาตาบัส
ไม่ได้ต้องถามอย่างเดียวจะมาถามอีกไม่ได้
อ่า เออ
เอาไปประกอบอาหารใช่ไหม
ไม่ใช่
กูถูกอะไรบ้างวะเนี่ยคือมันกินได้เลยกินได้เลยไม่ใช่
เออ
ขอถามแป๊บนึงการขอถามแกงงคือถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มั่นใจของตัวเองแล้วอย่างเงี้ย
ผักไม่ใช่ผลไม้
ก็ตอบได้เลยแล้ว
คือบอก แล้วก็จะได้เอาของคนอื่นมา
ใช่ทุกคนก็จะให้
ใช่
อ๋อ
คอยเธอหนึ่งคอย
ใช่ใช่
เป็นผักป่ะ
ไม่ใช่
เป็นผัก
ของเป๊กไม่นิ่มไม่ใช่ของหวานเป็นผักไหม
ใช่
อ๋อ
เป็นผักเป็นผัก
โอเคเป็นผัก
ของแม่สีเขียวหรือเปล่า
ไม่เขียวอ่ะ
ไม่เขียวนี่ก็เน้นแต่สีนั่นแหละ
เป็นผักอ่ะ
เออ
ไม่ถามถูกทางว่าเป็นผัก
แต่ถูกก็ถูก
อ่ะ
แต่ไม่ให้เมียหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องยุ่ง
งอ
เขากำลังงออ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งหรอก
ถามว่าเป็นสีเขียวใช่ไหม
เออ
ตอนเด็กๆก็เขียว
อ่า
เฮ้ยไปใบ้อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อรู้แล้ว
เฮ้ยพ่อ
ผัก ผักนะไม่ใช่ผลไม้นะตอบกล้วยไม่เอานะ
เออ
พ่อทุกคนดูดิคือก่อนอัดคลิปอะงอนกัน
รู้
แล้วก็มาใช้ช่วงโอกาสนี้โกงให้เมียเพื่อง้อมาคิมิโนโตะกันในคลิป
เมื่อกี้พูดไปถูกหูคำนึงแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นบ้านจัดการเดี๋ยวก่อน
จัดการอะไรหรอ
ทุบอักเลย
อ๋อ นึกว่าจะขึ้นไปดิดมันมะขาม
มีเปลือกไหมครับ
ไม่มี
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 อะไรวะ
ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผลไม้แล้วก็กินเล่นๆได้เลย
กินเล่นกินเล่นของกินเล่นอ้าว
ได้
ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผลไม้กินเล่นได้เลยมีเมล็ดไหม
ทำจากเมล็ด
เออมาจากเมล็ดเป็นของทอดหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผักของพี่เนี่ยกินใบหรือว่ากินราก
กินราก
สีแดงใช่หรือไม่
ก็
ใช่
ใช่
คุณ
แต่ถ้าตอบผิดก็คือเอาคอยแจกทุกคนนะ
โอ้ยแต่ละคนนี่คือหมดตูดเลยแม่งสามคอยไม่ได้ไม่น่าแจกไม่ได้
แต่
แค่หมดสิทธิ์ในการตอบ
ยัง
รู้เลยแม่จะตอบอะไร
สีขาวใช่ไหม
ขาวนะบางที่อ่ะบางยี่ห้อแต่ในรูปที่อยู่เนี่ยมันไม่ขาวเป็นเมล็ดใช่หรือไม่
ก็บอกว่ามันเคยเป็นเมล็ดมาก่อน
ถามซ้ำแล้ว
ถามตามแล้วว่า
ที่อะไรวะ
เป็นลูกอมใช่ไหม
ไม่ใช่
ข้ามไปไกลเลย
ออกนอกโลกแล้ว
เชี่ยมันยากจังวะ
กินรากด้วยกินใบด้วยรากสีส้มใช่หรือไม่
เชี่ยเป็นมันจะได้แล้วอ่ะ
จบเลย
เฮ้ยใครคนหนึ่งทายถูกคือเกมจบเลยนะ
แล้วถาดสามารถตอบได้เลยป่ะ
เนี่ยพอรอบหน้าพอไม่รอบหน้าเป๊ก
ฮะ ไม่รอบหน้าไปถึงค่อยตอบ
รอบหน้าเป๊กตอบรอบเนี้ยถ้าแม่
แม่ตอบเลยไหม
มั่นใจตอบได้เลย
เออ
ใช่เพราะรอบหน้าเป็นไม่ได้ตอบแล้วมัน
ก็จะชนะ
ใช่
ชนะแล้ว
เพราะว่ารอบหน้าแพ้เป๊กละ
ใช่ไม่มีสิทธิ์ตอบไปต้องรอวนกับพี่ถึงจะตอบได้อีกทีนึง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าแม่
เอาไม่ตอบ พริกพริก
ตอนเด็กๆก็เขียว
พริก
รู้เลยแม่จะตอบอะไร
พริก
แอดหมดสิทธิ์ถามคำถาม
หมดแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเขียว เมื่อก่อนเขียว
เอา ก่อนตอนเด็กๆก็เขียวตอนเด็กๆเขียว
เขียวจริงเหรอ
เขียวก็ต้นหอมไง
ฮะ
โอ้โห
มัน
ต้นหอมไม่เขียวไหม
ใช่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 
เดี๋ยวสีอะไร
แกก็สีแดงไง
ก็ไม่ มีคนตอบสีแดง
แกสีอะไร
แดง
เอาแต่ว่าพอ
จริงเหรอเมื่อก่อนมันเขียวเหรอ
ไม่แต่ว่าพอเป๊กบอกว่าสีแดงอะกูบอกว่าแม่มันตอบพริกแน่
อันนั้นมันคือหัวหอมไม่เหรอ
ใช่ไง
ดูได้ไหม
เป็นสีม่วง
ได้เราได้สีแดงไง
ดูได้ดูได้
หอมเหนียวเรียกหอมใหญ่
เออมันคือหอมใหญ่
ฮะ ก็หอมก็มันสีแดงอ่ะ
เฮ้ย
เขาอุตส่าห์ช่วย
ๆเอา ก็ตอนที่มันเป็นยังไม่สุกอะเป็นเขียว
แม่ เขาแม่ แม่เพิ่ง แม่มอง
ขากระบาดเลยนะ
ในเจตนาเขาหวังดี
เออ
แต่คนที่ผิดอ่ะแม่
เออ
ที่หลังทำไม
แม่แปล แม่แปล
เป็นของเหลวใช่ไหม
ของเหลวถ้าโดนความร้อนอะเหลว
ถ้าโดนความร้อนเหลว
เออเหลวโดนความร้อนก็เหลว
อุ้ยอันนี้ตอบได้เลยนะไก่
ไม่ได้ไง
เฮ้ย
ไป
ไม่แต่อันเนี้ยกูงง
ของเหลวนะ
ไป
มากเลยอ่ะ
อ๋อ
เราตอบได้กัน
ตอบได้แล้ว
เออ
ยังต้องวนต้องวนต้องวน
ยังเพราะเมื่อกี้ต้องวนต้องวน
วนวนแบบเป๊กอย่างเงี้ยรอบหน้า
ต้องวน
มันไม่ใช่ผักมันไม่ใช่ผลไม้ไม่ใช่เหี้ยอะไรแล้วมันมีเมล็ดมันจะเป็น
เคยเป็นเมล็ดมาก่อน
มัน มันก็ต้องเป็นผักผลไม้ที่มีเมล็ดอ่ะ
ไม่ใช่ผักผลไม้
เมล็ดทานตะวันเหรอ
ต่อเปล่า
ตอบ
ผิด
อะไรวะ ป๊อปคอร์นนี่
ตอบเลยหรือจะเล่น
ตอบเลยเป็นได้อยู่แล้ว
อะไร อ่า
ขนมปัง
เฮ้ย
เอาไปเลย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นพลาดได้ไงวะ
รู้ได้ไง
ไม่รู้ก็ตอบไปอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย
แต่ว่าเห็นในทีวีก็ไม่ใช่ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงๆ
เห็น
เฮ้ย
พ่อไม่รู้จะตอบอะไรพ่อก็ตอบไปอย่างนั้นเลย
พ่อ
เออ
ทุกคนให้พ่อคนละหนึ่งอัน
อัศจรรย์ว่ะ
โกงปะเนี่ย
ไม่โกงสาบาน
ให้พ่อคนละหนึ่งอัน
อะไรไปตอบได้ไหมอย่างเงี้ย
เอี้ย ไปตอบไปได้แล้ว
พี่เล็กตอบไม่ได้แล้วจบเกมจบ
ไม่ได้แล้วพ่อตัดหน้า
พ่อตัดหน้าแล้วไง
เกมแล้วพ่อตัดหน้าไปแล้ว
อ่ะถ้าไม่ตอบตอบอะไร
แครอท
เห็นปะ
ถูก ไม่ได้คะแนน
อ้าวเหรอ
อะไรวะ
บุญมีแต่กรรมบัง
อ่ะตาน้องกายน้องกายตอบอะไร
ไกลตอบ
เนย
อ่ะ
ใกล้เคียง
เออใกล้
อ่ะ
ในแข็ง
เคียง
แล้วเรียกอะไรอ่ะ
ในแข็งในแข็ง
ชีส
ชีส
ชีสเล็ก
เอางี้เรียกชีสเหรอ
มันจะเกินไปแล้ว
มันจะเกินไปแล้วนะพ่อ
โกงปะเนี่ยถามจริง
ไม่โกงจริง
ของใช้ในบ้านไม่รู้จะง่ายกว่าหรือจะยากกว่านะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยกูตอบแล้วก็ผิดไปหมดเลย
พ่อ ถ้าเดาถูกอีกรอบหนึ่งเนี่ยปิ๊กจะเอามาชั้นดิน
เฮ้เลย
มือถือสะท้อนปะเนี่ย
เออ
เอาคำถามเดียวกับปาร์คเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ่า
เครื่องใช้ไฟฟ้าใช่หรือไม่
มันจะตัดทีละประเด็นไง
ไอในรูปอะไม่ใช่แต่มันก็มีบางครั้งที่เขาเอามาทำแบบไฟฟ้า
เออ
ทำจากผ้าหรือไม่
ก็แล้วแต่
บางอันก็ทำจากผ้า
บางอันก็ทำจากผ้า
ใช้ในห้องนอนใช่หรือไม่
ก็ไม่
ในห้อง
ใช่ได้ทุกที่
จำเป็นแต่ในห้องนอนก็มีซะส่วนใหญ่
แต่ถ้าเป็นรูปมันเนี่ยห้องนอน
เออ ใช่
เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ในครัวไหม
อยู่ทุกที่ในบ้านเลยพ่อ
เหี้ย
ใช้ทำความสะอาดใช่หรือไม่
ใช่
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 เอาล่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ง่ายไปเหรอ
ใช้ในห้องนอนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แตกได้ไหม
แต่
แตก
แตกแตก
อ๋อ แล้วจัง
ใครเขาจะพูดแบบนี้
อะไรก็จะตอบข้อไหน
ถ้าหล่นก็แตก
เธอพูดอะไรนะ
แตกได้ไหม
แตก
มันพูดเหมือนแตกจริงนะแม่
เออแตก
พูดใหม่นี้แตก
แตก
ฮะ
แตก
แตก
แล้วมันจะถามพูดแบบนั้นได้ยังไงมันเพื่ออะไร
ก็มันได้ยินว่าแตกได้ไหม
มันหัวหาเรื่อง
เอ้าพ่อก็ได้ยินอย่างนั้นนะทีแรก
มันต้องแยกแยะ ว่าไอ้แกอะไร
เห็นไหม
จริง
หาถามมัน
พวกเราสามคนได้ยินว่าแตก
แตก มันเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหรือเปล่า
ใช่
ใช่
อุปกรณ์ส่องสว่างใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ตัดไป
พี่จะตอบ
ตอบว่า
ไม้ถูพื้น
ผิด ร่วงไปแล้ว
ไปเลย
เพิ่งจะสินค้าเพิ่งจะเข้านะเธอตรงเนี้ย
รีบอะกูจะรีบเหมือนเขาไหมล่ะ
มันเอาออกนอกบ้านได้ไหม
ได้ก้อยไก่ก็ออกได้
เออออกได้หมดอ่ะ
อยากจะยาวออกก็ออกได้เหมือนกันแหละ แต่ยัง
ไม่ออกไม่ออก
คุณทำไม่ต้องสับสนมันอยู่ในบ้านลูกเขาไม่ออกไปหรอก
เอาย้ายบ้านเขาออกไงบางที
เออก็อยาก
เอาให้แคบมาด้วย
มึงอย่ามั่ว
เอาออกอ่ะ
เดี๋ยวพ่อบอกกายให้แคบเข้ามา
เอา
มึงอย่าบอก
อยู่ในห้อง อยู่ในห้องนอน
ฮะ
อยู่ในห้องนอน
โอเค
เออแคบเข้าไหมอยู่ในห้องนอนมีอะไรไหม
เอออยู่ห้องนอนเออ
ถ้าตกก็แตก
อืม
อยู่ใน
เนี่ยนะกูได้ยินว่าตดก็แตกอ่ะ
เออถ้าตดก็แตก
ถ้าตดก็แตกนะ
ตกก็แตกอยู่ในห้องนอนส่องสว่างได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
รอบหน้า
คิดว่าในห้องเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่ไหม
โหยโกง
ไม่มี ไม่มีไม่มี
แต่ไม่มี
ไม่กายได้แล้วแหละพ่อตอบเลย
อืมเพราะ
อ่ะตอบไปได้อีกนี่คือเจ็บตัว
ไม่ เลยไปตอบ
ถ้าเดาถูก
เราถูกคือพ่อโกงอะ
โกงช็อตแม่งเลย
เอาก็พ่อมึงสิ มึงชนแม่มึงทำไม
กระดาษทิชชู่
ผิด
เอาออกมาดู นี่
ตู้โอ้
ตู้อะไรเล่า
ประตู ประตู
เออ มึงจะพูดเพราะกูทำไมเนี่ย
ถ้าไม่รีบตอบไปกายตอบแล้วรู้แล้ว
อยู่นี่ กายตอบแล้ว
แม่
หมอน มันเอาออกนอกบ้านได้ไหม
ได้
หมอน
ใครได้ตอบเป็น
ตอนแรกกูคิดว่าแม่รู้นะ พกไปนอกบ้านได้ไหมได้ อ่ะแม่เหมือนทำหน้ามันรู้นะ เมื่อกี้แม่ถามว่าอย่าเพิ่งเมื่อกี้แม่ถามว่าพกออกนอกบ้านได้ไหม
ใคร
ไม่เอาออก
แล้ว ใครพกหมอน
แม่ไง
เออเว้ย
คนทั่วไปเขาไม่พกหมอน
เดี๋ยวนี้กูไปไหนป้าเดี๋ยวไม่เอาหมอน
เนี่ย
แต่คนทั่วไปไม่พกหมอนไง
พี่พลหมอน
แม่พกหมอนอ่ะ
ปะเก๋า
เขา
อากาย
ไอตอบโคมไฟ
เฮ้
ใครได้เนี่ย
ให้คะแนนกายคนละชิ้น
อ๋อ
ครับ
แมตช์ตัดสินนะครับดูไหมว่ากูจะเหลือหรือเปล่า
หมุนจากฝั่งกายมั่ง
ได้
มีสี่ขาใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาบ้านขาบ้านเลย
ไม่ถือว่าเป็นสัตว์บกอะไง
อยู่บนบกแต่ไม่ใช่สัตว์บก
มันจะมีสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกอะไรเงี้ย
เอาเวียนบางนี้เหรอ
เออ
มันจะมีแบบนี้
พอไปไหมพอไปไหมไป
ก็ไปเดาก็
ไม่ต้อง
ไปไหม
<laughs>
เอาไปให้
ไปเดาเองเนี่ยว่าจะเป็นสัตว์ปีกหรือว่าสัตว์น้ำไปเดา
เออ
เดี๋ยวพอไปให้แม่แล้วกัน
เอง จะไม่อยู่นั่นแหละคิมิโนโตะนะ
อยู่ในพยัญชนะไทย
เป็นสัตว์น้ำใช่หรือไม่
เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรดีกว่า
อู้ยมีอย่างเดียวเลยกูได้เลยได้แล้วเนี่ย
มีอย่างเดียวเลยสัตว์ครึ่งบก
คือบอกว่าน้ำไหนมีอย่างเดียวแม่
ไม่มีเป็นสิบเลยนะ
สี่เท้าใช่หรือไม่
บางครั้งก็เดินสองบางครั้งก็เดินสี่
ห้า
เดินสี่มาเดินห้าอย่างเงี้ยนะ
พอบอกอ่ะห้ารู้แล้ว
เออรู้แล้ว
มาร์ค
เป็นสัตว์กินเนื้อใช่ไหม
ไม่ใช่
อยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่
กินพืชหรือเปล่า
ไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า
อ้าว ไม่ใช่
อยู่ในทวีปออสเตรเลียหรือเปล่า
มันก็อยู่ทุกทวีปปะ
ไม่ใช่ ไม่อันนี้ไม่ใช่
ออกหากินตอนกลางคืนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
มีหางใช่หรือไม่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี กูรู้แล้วมันจะตอบอะไรกูรู้
ออกลูกเป็นตัวหรือไม่
ไม่
ไม่
ก็จะรู้แล้วเป็นไข่อะ
อืม
รู้ด้วยตัวเอง
ไปอธิบายแทนเมียทำไมไม่ต้องไปคิมิโนโตะ
เขาแบบ save เมียอยู่
ชนะไปเลยไปคู่อ่ะ กูเลยลืมไปถามเลยเนี่ยผิวเป็นเมือกลื่นใช่หรือไม่
ใช่
โอเคกูรู้แล้ว
ใจเย็นนะ
กูรู้
ใจเย็นนะอ่ะพ่อ
กูรู้
เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ใช่หรือไม่
อ่ะก็มีมา
ใช่
ใช่ใช่
แบบ
เออ
ใช่ใช่
อ่า
นานแล้ว ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือไม่
ไม่ใช่
กูตอบเลยมึงสังเกตได้กูไม่เคยมีที่คำว่าใช่ออกจากกูเลย
กินพืชใช่หรือไม่
เออมันไม่ได้กินพืชอ่ะในน้ำมัน
ไม่ ไม่ได้กินพืช
เออ
ไม่ได้กินพืชนะ
มันไม่ได้กินพืชพี่จะตอบเลย
มีหางไหม
มี
มี
ไป
เป๊กตอบเลย
อ่ะ
ผิดอีกเหรอ
งู ขออีกรอบหนึ่งแต่ไม่ถือว่าถูก
อ่าได้
กบ
อ่าใช่
เนี่ยกูลังเลระหว่างกบกับงูเนี่ย
เอาออกมาดู frog
เห็นไหมเนี่ยลังเลอยู่ว่า
ฟองอะไร
ไม่กบก็งูอ่ะ
กินเนื้อใช่หรือไม่
มันมีทั้งกินเนื้อแล้วก็ไม่กินเนื้อ
จริงเหรอ
ใช่
อ่า
ฉันเคยดูสารคดีมันกินเนื้อด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วไม่เห็นจะตอบเลย
ไม่ไม่
อันนี้
รักษาตัวนี้ไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงด้วยหากินไม่ใช่
ป้าไม่ยอมแพ้ไปเถอะไม่มีทางถูก
แม่ถามอะไรบ้างแม่ลืมแล้วอะ
อันนี้
ฮะ
ผมว่าของปากยากแน่เลยเป็นสัตว์จำพวกแมลงใช่หรือไม่
ผมไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ ไกลเลยคนละโลกเลย
มีหลายสีใช่หรือไม่
ก็มีหลายสีอยู่นะ
อืม
มีหลายสีอยู่
มีกี่ขา
สองข
สอง
สองขา
า
พ่อมา
ตอบ
โอเค เอาสิ
อ่า
ไดโนเสาร์
อ๋อดึกดำบรรพ์ มึงเอาไปแกล้งพ่อ ไอ้ชั่ว
เอาก็เป็นดึกดำบรรพ์จริงๆนะ
เออ
อะไรวะ
ไปขี้ไป
โอ้ย แล้วว่าโอ้โหมองไปถึงว่า บางครั้งก็เดินสองขาบางครั้งก็เดินสี่ขา
อ๋อไอตัวคอยาวไปนะเออ
เออหลังจากกินเนื้อหรือไม่
เป็นสัตว์น้ำใช่หรือไม่
ไม่สัตว์บกเลยนี่แหละ
ไม่ใช่
ไอเวนเอ้ยอ๋อรู้แล้ว
ฮะ
รู้แล้ว
เอามึงรู้ได้ไง
เออแค่สัตว์บก
เออแค่แต่ผมจะรู้ได้ไง
สัตว์บกตัวใหญ่จะมีสักกี่ตัว
แล้วแต่
อยู่ในทะเลใช่หรือไม่
เอาก็มึงบอก
ใช่
ใช่
สัตว์น้ำอ๋อ
อ๋อสัตว์น้ำมีทั้งคลองทั้งแม่น้ำไง absolutely yes
อยู่ในน้ำจืดใช่หรือไม่
ไม่ใช่แม่
อ๋อถ้ามันตกลงไปใช่
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในน้ำ
ไม่ได้อยู่ในน้ำ
อืม
อ๋อมันอยู่ในน้
เออ
แสดงว่าไม่เอาไว้นั่นของพ่อไป
ำมีหางอยู่ใน
งั้นก็ไม่ใช่สัตว์บกแล้วก็ไม่ใช่สัตว์น้ำแล้ว
ไม่
มีสองขา
ไม่ได้เอาคำใบ้ของพ่อไปใช้เลย
เออ
มีจมูกยาวๆใช่ไหม
ก็ยาวอยู่นะ
ใช่แล้ว
ก็ยาวอยู่
มันก็ยาวประมาณหนึ่ง
ยาวอยู่นะ
เนี่ยมึงทำกูสับสนนะ
ไม่ใช่ยาว
มันก็ไม่ได้ยาวมากแต่มันก็ยาวประมาณหนึ่ง มันสามารถทำอย่างนี้ได้
เย้ยทำกูสับสนแล้วเนี่ย
อ้าวผ่านผ่าน
เดี๋ยวจะไม่ให้กันให้แม่ทำได้เหมือน แม่ เอา
ไอ้ปั๊กให้แม่ใบ้เลยไหมปั๊กนี่นี่นี่
เฮ้ย กาย
แม่ไม่ดี
แม่
แม่ไม่ดี
ฟาวฟาว
เปล่าเอาแล้วกาย
โอ้ย
เฮ้ย ลูกไม่เท่ากัน
เออรักลูกไม่เท่ากัน
พอใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ไม่เห็นป่ะ
รักลูกไม่เท่ากัน
เอา
งั้นตอบเลยละกันเพราะไอ้ปากรู้แล้ว
เออ
แมงกะพรุน
จบจบจบ
เชี่ยวเชี่ยว
เชี่ยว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 
ไม่ตอบนะ
ผิดแล้ว
อ่ะอย่าเพิ่งมา
เอ้าตอบไปแล้วไง
ดู มันดูแล้วแม่อย่าเพิ่งดู
อ๋อ
เออ
เออแล้วนะ
มันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
ไก่
มั่นใจ
ไม่ได้มาก
เอ้ามีหางสองขาของลูกเป็นไข่
อ่ะเดี๋ยวไปให้นิดนึง
ไก่
ใช่ไง
อ่ะไม่ได้
ชะนีเหรอ
เมื่อกี้ พยัญชนะตัวแรก พยัญชนะตัวสุดท้าย
ก็ถูกเหรอ
เออ
อะไร
หมาลาย
ไปเนี่ย
ไม่โคตรดี ตอนแรกคิดว่าหนูตรงนั้นเปล่า
อ้าว
เอามาเอามา
เนี่ย
เอามา
ก็ใส่เสื้อลายทำจมูกก็เลย
แล้วแม่จะไปใบเสื้ออะไรทำไมล่ะ
รู้แล้วเข้าใจแล้ว
โอเคทุกคนอันนี้เกมนี้นะครับใครอยากได้ก็ไปหาซื้อเอาตามทั่วๆไปแหละมีให้เล่นเยอะแยะมากมาย
ไม่แต่ถ้าไม่ช่วยใบ้บ้างเนี่ยมันจะลำบาก
ถ้าไม่ช่วยแล้วมันกว้างมากกว้าง
มันกว้างมาก
ทุกคนนี่ขนาดผมแบ่งประเภทให้นะไม่งั้นนะ
อ่ะถ้าไอ้ไม่แบะถ้าไม่ใบให้ปาร์กอ่ะ มึงจะตอบได้เหรอมาลาย
ไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้มันกว้างเกินไป
มันกว้างจริงๆแล้วไม่ต้องมีอีกคะแนนก็ได้ทายกันขำๆก็ได้ถ้าเกิดใครซื้อมาเล่นนะเอาวันนี้ก็
ถ้าไม่น่าพลาดกบจริงๆ
หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วก็ช่อง pexguylife ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้ามีเกมอะไรมาเล่นอีกเดี๋ยวมาบอกกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ได้
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 